แบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย กัด กัด กัดยก กัดยก เฮ้ย เฮ้ย เสียวเว้ย กัดยกแล้ว กัดยกแล้ว เอ้า แบบนี้บ่น่าพลาดพี่น้อง กัดยก รอบสอง เอ้ย ยกแล้ว ยก อย่ากดก็แล้วกัน ยก นี่ครับพี่น้อง น้ำหอมช่างสายล่าจัดไป นี่ครับผม ปลาผักตอบชวา นี่ละ จัดไปครับ มาครับผมพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม มันมาแล้ว เอา ปีมาแล้ว นั่น ตัวใหญ่เติบ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง เอาละ ลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้นพี่น้อง เอา เอา มา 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 ล็อกแรก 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 เคิ่งโลสิบ่ได้อยู่บ่พี่น้องตัวนี้ นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาละ เอา เริ่มวน เริ่มวนครับ เอ้ย กินข้าว กินข้าว ทนเหยื่อข้าวอ่อยกับน้ำหอมช่างสายล่าไม่ได้ซะแล้วพี่น้อง เอามา มา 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 ก็ เอ๊ะ นั่น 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 ดิ้นไปดิ้นมา เอา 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 หาเหลี่ยมหาลาย หาเหลี่ยมหาลายให้มันตรงซะบ่ เอ้ย มันตรงกับ เอา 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 นี่ นี่ครับ มา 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 เอ้ย เอา เอา ลุ้นพี่น้อง เอา
เอ้ย นี่มันเหยื่ออ่อยช่างสายล่าเนี่ย มันหอมอร่อยนะ นี่ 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 ข้าจะกินตรงไหนดีวะ เอ้ย กินตรงนี้มันก็อร่อยอยู่นะ ข้าต้องกินให้เยอะๆ ก่อน เดี๋ยวข้าจะไปเรียกนายข้ามา เดี๋ยวข้าต้องไปเรียกนายมาก่อนนะ เดี๋ยวนายจะว่า เดี๋ยวข้าจะกินก่อนนะ เดี๋ยวให้ข้ากินก่อนสักเล็กน้อย เดี๋ยวข้าจะไปเรียกนายมา รับรองให้นายมากินด้วย เดี๋ยวนายจะได้ไม่ว่าให้ข้า เอ้ย นี่ไม่อันตรายหรอกนะ นี่ สะกิดนิดนึงแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรเลยนะ เนี่ย เนี่ย อร่อย อร่อย ไปเรียกนายดีกว่า นาย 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 มา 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 มากินเหยื่อข้าวอ่อยช่างสายล่าเร็วๆ จัดมา จัดมา
เอาพี่น้อง บาดที่นี่โตใหญ่มาแล้ว หลังจากโตน้อยมันไปเรียกมา มันไปเอิ้นมาแล้ว เพีย โอ้โห เอา ตัวนี้ใหญ่แปโลครับผม ตัวนี้ แต่ว่าโตที่แล้วนี่น่าจะเคิ่งโลครับ ตัวนี้แหะโลแท้แน่นอน มาฮอดกับบ่ลีลาเลยครับผม เอา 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 บ่น่าพลาดครับ มาแบบนี้ เฮ้ย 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 กัด กัด กัดยก กัดยก เฮ้ย เฮ้ เสียวเว้ย กัดยกแล้ว กัดยกแล้ว เอ้า แบบนี้บ่น่าพลาดพี่น้อง กัดยก รอบสอง เอ้ย ยกแล้ว ยก อย่ากดก็แล้วกัน ยกนี่พอได้ลุ้น เอ้ย โชว์โตอีกต่างหากพี่น้อง เอ้ย แต่กดลงไปเมื่อกี้นะ เต็มๆ นะ มา มาพี่น้อง ลุ้นครับลุ้น อย่าเพิ่มไปไสพี่น้อง ลุ้นนำกันซะก่อนครับผม ปวดเยี่ยวก็อดไว้ซะก่อนพี่น้อง อย่าฟ้าวเข้าห้องน้ำ เบิ่งก่อนครับ มา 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 นั่น นั่น กัดเดียว เฮ้ย กัดสามเทื่อแล้วเด้อ เอ้ย นั่น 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 กินแบบเบาๆ เฮ้ย มา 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 มาพี่น้อง เอ้า บ่น่าพลาดครับผม ตำเครื่องถ่าเลย แบบเนี้ย จัดไปครับผม ไปหาซื้อแนวแก้มาถ่าโลดนี่ จักเป๊กซะก่อน เฮ้ย กัด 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 กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว เฮ้ย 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 เอา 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 ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 ตำเครื่องถ่าเลยพี่น้อง บ่ต้องพลาด บ่พลาด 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 มา มา แบบนี้ เอา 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 กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว เฮ้ย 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 เอาแม่ เอาแม่ อย่ากดแรงนะเว้ย อย่ากดแรงนะเว้ย เอ้ย เข้าบ่ตรงท่าปานใดเด้นะ เอ้ย เข้าให้มันตรงแน่ เอ้ย บ่ตรงท่า กลับ กัด ยก นี่พี่น้อง กัดแล้วปล่อยครับผม พอปล่อยปุ๊บ กลับลั่นครับผม หัวมันกระดอนออก โอ้โห ถืกนิดเดียวครับผมนั่นนะ ถืกดังกับถืกขาหน่อยๆ ครับ เอาดิ้น เบิ่งจังหวะนี้ครับผม ดิ้น ปิ้ว หลุดออกจากกับไปแล้ว โอ้ย หยังวะ อุตส่าห์ตำเครื่องถ่าอย่างดีแหม แหม พลาดได้จังได๋วะพี่น้อง น่าเสียดาย โตบักอย่างใหญ่ครับผม เนี่ย หลังจากโตนี้ละพี่น้อง มันไปเอิ้นนายมาเก็บ แล้วมันก็ไป โอ้ย พลาดได้จังได๋วะพี่น้อง หยังวะ ต้องตาม EP หน้าครับผม แล้วต้องมาซ้ำหม่องเก่านี่ละ เดี๋ยวมันต้องมีโตใหม่มาครับผม สวัสดีครับ